ชิงแล้ว เปรตมาชิงกันแล้ว โอ้ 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 ใครได้เหรียญ โอ้ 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 ใครได้ แล้ว ชิงแล้ว ชิงแล้ว ได้ใครบ้าง โอ้ โอ้ เอา เอา ใครได้เหรียญ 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 เฮ้ย ใครได้เหรียญ ใครได้เหรียญ เฮ้ย ชิงเปรต ชิงเปรตวัดขรัวช่วย ชิงเปรตขรัวช่วย โอ้ โอ้ เอา ใครได้เหรียญ เอา ชิง ชิง ชิงแล้ว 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 เอา ใครได้มั่ง ใครได้เลย เอา ได้ไปแล้ว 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 ชิงเปรตวัดขรัวช่วยครับ ชิงเปรตวัดขรัวช่วยครับ เริ่มแล้ว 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 นี่ บางคนก็ได้มาก บางคนก็ไม่ได้เลยครับ แล้วแต่การชิงครับ บางคนก็จองไว้แล้ว นี่ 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 บางคนก็ได้เป็นสอบๆ นี่คือประเพณีเดือน 10 สารทเดือน 10 ครับ ชิงเปรต วัดขรัวช่วยครับ หมู่ที่ 5 ตำบลเสาเภา อำเภอสิชล นครศรีธรรมราชครับ